ครับ สวัสดีครับสำหรับเทปนี้นะครับมาคุยกันในเรื่องของน้ำหยดนะครับน้ำมันหยดใต้เครื่องครับคือที่ผมพูดคำว่าน้ำบ้างน้ำมันบ้างนะครับคือตอนแรกเนี่ยเราคิดว่าเป็นน้ำมันครับคือลักษณะเหมือนน้ำมันมากๆครับเหมือนน้ำมันมากๆซึ่งรั่วอยู่ใต้ท้ายรถครับใต้ท้องรถครับเวลาเราขับนะครับเราจอดปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีคราบน้ำสีเหลืองๆครับคือตอนแรกเนี่ยเราคิดว่าเป็นน้ำแอร์ปรากฏว่าไม่ใช่น้ำแอร์นะครับเราลองผมเนี่ยคือผมเอามือป้ายๆนะครับเอามือป้ายๆแล้วดมด้วยนะครับมันไม่มีกลิ่นฮะมันไม่มีกลิ่นถ้าเป็นน้ำมันเนี่ยมีกลิ่นแต่ผมก็พยายามเช็คนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องซึ่งน้ำมันเครื่องแน่นอนละเราตั้งสมมติฐานได้เลยไม่น่าใช่เพราะว่ามันใสถ้าน้ำมันเครื่องเนี่ยจะเป็นสีค่อนข้างที่จะขุ่นๆนิดนึงนะครับออกเป็นสีดำนิดนึงนะครับแต่ถ้าเป็นน้ำมันเกียร์นะครับถ้าน้ำมันเกียร์เนี่ยส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่จะเป็นสีแดงหรือถ้าเป็นน้ำมันเบรกหรือน้ำมันพวงมาลัย power นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีฟ้านะครับ การที่ เราพิจารณาดูนะครับ คือสีมันออกเป็นสีเหลืองๆสำหรับใครที่เป็นสีเหลืองแล้วไม่มีกลิ่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่แล้วมันคือน้ำมันอะไรที่รั่วออกมานะครับคือเวลาเราแต้มเนี่ยมันไม่ใช่น้ำเปล่ามันไม่ใช่น้ำที่เป็นสีๆมันมีความมันอยู่นะครับแล้วเวลาผมตรวจสอบเนี่ยเราก็พยายามเอามือดมเนาะผมใช้วิธีการก็คือเอ๊ะถ้าเป็นน้ำมันเครื่องเนี่ยมันจะต้องมีกลิ่นความเป็นน้ำมันครับณวันหนึ่งผมไปจอดรถครับมันไหลออกมาขนาดนี้ครับ เยอะมากครับ ไหลออกมาเยอะมากๆเลยนะครับไหลแบบเยอะมากๆตอนที่ผมจอดรถอันนี้ผมเดินทางกลับมาจากต่างจังหวัดแล้วผมก็จอดรถทิ้งไว้นะครับรถยนต์ Mercedes Benz เนี่ยจริงๆแล้วเวลาอะไรที่เป็นเขาเรียกว่า ปัญหาส่วนใหญ่ก็จะแจ้งเตือนมาที่ หน้าคอนโซลนะครับเป็น alert เตือนขึ้นมานะครับแต่อันนี้เนี่ยไม่มีการ alert นะครับไม่มีการ alert แต่เนื่องจากว่าผมเห็นมันก่อนถ้าผมไม่เห็นมันก่อนนะครับแล้วผมไปสตาร์ทนะครับมันจะแจ้งเตือนคือตอนแรกเนี่ยมันรั่วน้อยครับมันรั่วน้อยแล้วผมก็คิดว่าเอ๊ะมันรั่วน้อยเนี่ยน่าจะเป็นน้ำมันเราก็ไปดูว่าอ๋อถ้าเป็นน้ำมันเครื่องอ่ะเราเข้าใจว่ารถ7ปี8ปีเราก็ไม่จำเป็นที่ต้องโอ้โหไปซ่อมอะไรจนเกินไปจนทำให้ สุดท้ายแล้วเดี๋ยวจะกลายเป็นบานปลายก็เลยว่าเดี๋ยวเราจะเติมน้ำมันเครื่องปรากฏว่าไม่ใช่น้ำมันเครื่องเพราะว่ามันเป็นสีใสครับบังเอิญภาพเนี่ยสมมุติเราดูจากเส้นแบ่งเลนเนี่ยครับสีมันใสมันไม่ใช่น้ำมันเครื่องนะครับถ้าเป็นน้ำมัน power หรือ น้ำมันเบรกนะครับของรถยนต์ Mercedes เนี่ยจะเป็นออกเป็นสีฟ้าๆเขียวๆนะครับถ้าเป็นน้ำมันเกียร์จะออกเป็นสีแดงแต่ว่า บริษัท Mercedes Benz ก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นน้ำมันเกรด multi เกรด multi คือใส่ได้ทั้งน้ำมัน power ใส่ได้ทั้งน้ำมันเกียร์ใส่ได้ทั้งน้ำมันเบรกมีนะครับของรถยนต์ Mercedes Benz ผมซื้อมากระปุกละน่าจะใกล้ๆ 2,000 บาทนะครับกระปุกหนึ่งก็1ลิตรได้นะครับประมาณ ใกล้ๆ 2,000 ถ้าผมจำราคาไม่ผิดนะครับแต่ว่า ถ้าเรามาดูนะครับสีมันไม่ใช่มันเป็นสีเหลืองมันเป็นสีเหลืองเลยครับแล้วเวลาเราเอามือป้ายเนี่ยมันไม่ใช่น้ำอะครับมันมีความข้นมีความหนืดแล้วไม่มีกลิ่น พอผมเห็นมันไหลออกมาเยอะอย่างนี้ผมรีบเปิดกระโปรงดูกระโปรงหน้ารถยนต์นะครับ เปิดกระโปรงหน้ารถยนต์ดูเนี่ย ไล่เช็คเลยน้ำมันเครื่องไม่ใช่ ลองเช็คด้วยโดยที่เอา เข็มของที่เสียบวัดระดับน้ำมันเครื่องเนี่ยเอามาดู ดูเข็มวัดระดับน้ำมัน power ก็ตรวจมาดูนะครับ น้ำมันที่เป็นน้ำมันเกียร์ก็ตรวจดูเหมือนกันปรากฏว่าไม่มีอะไรพร่องครับสิ่งที่พร่องคืออะไรรู้ไหมครับ น้ำมันหม้อน้ำไม่ใช่น้ำมันหม้อน้ำน้ำในหม้อน้ำครับอ้าวปรากฏว่านี่คือน้ำหม้อน้ำครับน้ำหม้อน้ำที่รั่วมาครับคือจริงๆแล้วเนี่ยสัญญาณที่มันเคยเกิดขึ้นแล้วทำให้ผมรู้สึกว่าอ๋อมันเริ่มจะเสียแล้วก็คือว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งคือรถไม่ค่อยได้ขับนะครับ เราพยายามแบบว่าสลับรถกันใช้รถคันนี้ไม่ค่อยได้ขับแล้วณวันหนึ่งผมจอดไว้น่าจะประมาณ2สัปดาห์แล้วก็เอามาขับปรากฏว่ารถเตือนว่าขอให้ ไปเติมน้ำมันที่เป็น cooler นะครับก็คือน้ำมันที่ เป็น น้ำมันหม้อน้ำเนี่ยแหละ ไม่เรียกผมเรียกน้ำมันทุกทีน้ำในหม้อน้ำนะครับผมก็เติมไปประมาณครึ่งลิตรครับแล้วก็ใช้ได้มาประมาณสักพักหนึ่งแล้วก็เอารถไปจอดแล้วก็ใช้มาได้สักพักหนึ่งเอารถไปจอดก็ประมาณสัก2เดือนได้เดือนครึ่งได้ปรากฏว่ามันรั่วมากขึ้นเรื่อยๆครับจนรั่วมาในระดับนี้ครับแล้วเราก็ไปดูในหม้อพักนะครับหม้อพักน้ำเดี๋ยวผมจะเปิดคลิปหม้อพักน้ำให้ดูนะครับ ครับนี่คือหม้อพักน้ำนะครับที่ เป็นน้ำหม้อน้ำนะครับปรากฏว่าน้ำหมดเลยครับผมเติมไปประมาณ3ลิตร3ลิตรได้นะครับเพื่อที่จะให้รถเนี่ยขับไปศูนย์บริการได้คือเราก็ ไม่มั่นใจตอนแรกนะครับแต่พอเราจอดทิ้งไว้นะครับแล้วเห็นสภาพน้ำที่มันไหลเจิ่งนองมาแบบนี้นะครับตรวจสอบปรากฏว่าเป็นที่ น้ำหม้อน้ำครับคราวนี้ตัวผมเองเนี่ยก็ไม่ได้มีประสบการณ์อะไรมากนักในการที่ จะแบบว่า maintenance ด้วยตัวเองในเรื่องของน้ำหม้อน้ำก็ต้องไปหาช่าง พี่ช่างที่ดูแลผมเชื่อว่าช่างที่เรารู้จักเนี่ยสามารถหาได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านไหนนะครับ น่าจะทำได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นของศูนย์ด้วยนะครับเพราะว่าเรื่องระบบน้ำหม้อน้ำเนี่ยไม่น่าจะเป็นเรื่องยากนะครับเราก็ให้เขาตรวจเช็คดูนะครับปรากฏว่าการเช็คครั้งนี้เนี่ยสิ่งที่พบนะครับก็คือตัว เรียกว่าเป็น ตัวปั๊มน้ำของ cooler นะครับตัวปั๊มน้ำของ cooler ที่อยู่หน้าห้องเครื่องครับที่อยู่ด้านหน้าห้องเครื่องตรงนี้ครับ เนี่ยครับ มันจะมีพัดลมครับมันจะมีพัดลมแล้วก็มีตัวปั๊มน้ำนะครับที่เป็นน้ำหม้อน้ำเนี่ยตรงนี้เสียครับพอตรงนี้เสียเนี่ย เราก็พยายามแบบว่าตอนแรกก็จะประหยัดเงินผมก็ พยายามที่จะ save เงินนะครับเนื่องจากลูกเล็กด้วยอะไรด้วยก็ไม่อยากที่จะเสียเงินเยอะก็ปรากฏว่าไซส์หรือขนาดเนี่ยก็มีความแตกต่างกันเราก็กลัวว่าเดี๋ยวกว่าจะถอดกว่าจะเปลี่ยนเนี่ยก็ใช้เวลาพอสมควรจึง ก็กลับไปสู่รูปแบบเดิมสไตล์ผมแล้วกันนะครับก็คือไปคุยกับศูนย์แล้วก็ไปขอซื้ออะไหล่แท้ครับอะไหล่ที่ซื้อเนี่ยก็จะเอามา จัดการเทียบเคียงกับอะไหล่ที่ เสียไปนะครับเราก็ให้ช่างเนี่ยถอดครับ เดี๋ยวเราไปดูอะไหล่ที่ถอดออกมาครับ ครับนี่คืออะไหล่ที่เราได้ดำเนินการถอดออกมาครับ ถอดออกมาจากหน้าห้องเครื่องนะครับ คือ พอดีจะติดกับตัวปั๊มครับ ตัวปั๊มน้ำ ก็คืออันนี้ คือตัวปั๊ม นะครับ แล้วเวลาเราไปสั่งซื้อตัวปั๊มมานะครับตัวปั๊มก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เนื่องจากว่า เราไม่ได้ซื้อพร้อมทั้งใบพัดนะครับเราซื้อแค่ตัวปั๊ม นี่คือภาพตัวปั๊ม นะครับหัวปั๊ม ซึ่งหัวปั๊มเนี่ยจะมีคุณสมบัติก็คือ ปั๊มน้ำแล้วก็ พัด ในส่วนของ ควบคุมระบบพัดลมนะครับ น่าจะเป็นอย่างนี้นะเพราะว่ามันติดกับใบพัดเลยนะครับแล้วก็ เป็นตัวที่เรียกว่าปั๊มน้ำให้ระบบน้ำนั้นเนี่ยมันไหลเวียนไปในห้องเครื่องนะครับเขาบอกว่าช่างบอกว่าตัวนี้เสียเรามาดูราคาครับถ้าเกิดมีอาการ ไม่ใช่น้ำมันเครื่องไม่ใช่น้ำมันเกียร์ไม่ใช่น้ำมันเบรกแล้วมีการไหลออกมาพอดีผม ถ่ายวิดีโอการไหลออกมาให้ ท่านได้รับชมกันด้วยนะครับเอามาแชร์ เป็นวิดีโอของการไหล อยู่ใต้ท้องรถนะครับ อันนี้คือใต้ท้องรถนะครับใต้ท้องรถนี้คือล้อนะครับเราจะเห็นว่าเหมือนเป็นคราบแบบ เหมือนเป็นคราบน้ำมันคืออะไรที่อยู่ใต้ท้องรถเนี่ยผมอาจจะคิดว่ามันเป็นน้ำมันอยู่แล้วเพราะว่าโอกาสของ น้ำมันที่มันจะไหลออกมาเนี่ย ก็น่าจะมีมากแต่ว่าผมก็ไม่คิดว่าอ้าวมันเป็นน้ำหม้อน้ำครับที่ไหลออกมาคือตอนแรกมันไหลนิดเดียวไหลเป็นหยดแล้วก็ไหลออกมาแบบทะลักอย่างที่ผมโชว์ให้เห็นในวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับแต่ทีนี้เนี่ยถ้าเราเห็นอาการแบบนี้ให้เราสันนิษฐานได้เลยว่า เป็นน้ำหม้อน้ำนะครับเพราะว่าไม่มีกลิ่น มีความหนืดของน้ำแล้วก็เช็คน้ำมันเครื่องแล้วน้ำมันเครื่องคงอยู่น้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์ยังคงอยู่พอยังคงอยู่แล้วน้ำมันออกมาเป็นสี เรียกว่าเหลืองๆใสๆนะครับมันคือน้ำหม้อน้ำคือน้ำยาหม้อน้ำนั่นเองนะครับก็เป็น สันนิษฐานข้อแรกเลยนะครับคราวนี้เรามาดูว่าพอมันไหลออกมาแล้วก็หยดลงพื้นนะครับหยดลงพื้นมากๆแบบนี้เนี่ยค่าใช้จ่ายจะเท่าไหร่ครับ ผมมีใบเสร็จนะครับซึ่งใบเสร็จนี้เนี่ยได้คุยก่อนในเทปหน้านี้เรื่องการเปลี่ยนปีกนกมาแล้ววันนี้เราจะมาเปลี่ยนในส่วนของปั๊มน้ำนะครับ cooler pump นะครับ coolant นะครับ coolant pump นะครับรหัสของอะไหล่ที่เป็นปั๊มน้ำนะครับ MA 651 200 1802 นี่คือรหัสนะครับ ปั๊มน้ำนะครับ coolant pump ปั๊มน้ำอันนี้ราคาครับ 11,520 บาทนะครับนี่คือราคาแบบ ราคาที่เราเรียกว่าเป็น ราคาไปถามหน้าศูนย์ศูนย์ก็จะแจ้งราคานี้เลยครับแล้วบังเอิญผมได้ส่วนลด 15% เหลือ 9,792 บาทนะครับ 9,792 บาทเรามาคำนวณดูว่าถ้าเราจะ จ่ายจริงๆนะครับ 9,792 บาทบวก 7% เพราะว่าศูนย์เนี่ยเขาจะคิด ในส่วนของ VAT นี่คืออะไหล่ครับตัวปั๊มนะครับ coolant pump อันนี้ราคา 10,477 บาทนะครับ50 สตางค์แล้วกันนะครับก็เป็นราคาที่เราไปหาช่างเปลี่ยนช่างก็จะคิดค่าเปลี่ยนประมาณ 1,000 นะครับประมาณ 1,000 ในกรณีที่สนิทกันนะครับไม่เกิน 1,000 หรอกครับแต่ว่าถ้าแบบว่าช่างอื่นที่ไม่มีโปรโมชั่นนะครับอาจจะแพงกว่านี้แต่ว่าถ้าปั๊มเสีย แล้วเราต้องเปลี่ยนนะครับราคาที่เราจะต้องเตรียมผมก็ถือว่าอะไหล่แท้ของศูนย์เราพูดถึงอะไหล่แท้ของศูนย์นะครับแล้วก็ช่างที่มีความสามารถเปลี่ยนราคานี้ผมว่าก็ไม่แพงนะครับกับรถ 7-8 ปีนะครับก็ถือว่าเป็นการ maintenance ไปนะครับเพราะว่าเราก็ใช้รถมาพอสมควรบังเอิญเนี่ยผมเนี่ยได้ซื้ออะไหล่นะครับได้ซื้ออะไหล่แล้วก็เปลี่ยนพร้อมกันเลยนะครับค่าแรงของผมเช็คระบบแอร์ด้วยนะครับระบบแอร์ตอนแรกแบบว่าไม่ค่อยเย็นก็ตกแค่ไม่เกิน 4,000 นะครับไม่เกิน 4,000 ถ้าอะไหล่อันนี้เบ็ดเสร็จ2อันเลยก็ 40,000 กว่าบาทนะครับสำหรับ คือมากกว่าเงินเดือนอีกอะคือเราก็พยายามหาอะไหล่ที่มีคุณภาพเนื่องจากผมก็ลูกเล็กอย่างที่ได้เรียนแจ้งนะครับเราก็ไม่กล้าที่จะไปใช้อะไหล่เทียบนะครับแต่ว่าถ้าเรามีแหล่งซื้ออะไหล่เทียบที่มีคุณภาพก็สามารถซื้ออะไหล่เทียบได้อย่างผมเนี่ยผมก็พยายาม ใช้อะไหล่แท้แต่ได้รับส่วนลดอย่างเช่นครั้งนี้เนี่ยผมได้รับส่วนลด 6,775 บาทนะครับ 6,775 บาทนะดังนั้นก็เป็นมูลค่าที่ผมก็รับได้กับอะไหล่ที่จะต้องเปลี่ยนไปแต่ว่าอย่างที่เทปก่อนหน้านี้เรื่องปีกนกเนี่ยคือมันแพงมาก 30,000 นะครับอย่างที่ผมได้เรียนแจ้งก็คือมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งเลยทีเดียวแต่ว่าเราก็อยากที่จะใช้รถพาครอบครัวไปนะครับเราก็เลือกอะไหล่นะครับแล้วก็ไปหาช่างเปลี่ยนก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่เราจะ จัดการดูแลรถยนต์ของเราเพราะว่าเราเจอปัญหานี้ก็คือเป็นน้ำหม้อน้ำไหลออกมาเยอะขนาดนี้นะครับตอนแรกเนี่ยมันไม่ได้ไหลเยอะตอนแรกเนี่ยไหลออกมาแบบน้อยๆนะครับวิธีการอีกหนึ่งวิธีที่เราจะเลือกดูนะครับเราก็อาจจะดูว่าเอ๊ะมันระเหยไหมถ้าน้ำมันมันไม่ระเหยครับแต่ลักษณะแบบนี้มันระเหยบังเอิญผมจอดไว้ที่คอนโดนะครับ ก็เกรงใจคอนโดเขามากๆแบบว่าเจิ่งนองไปหมดเลยนะครับก็แต่เห็นถึง สภาพของน้ำมันมีการระเหยครับแต่ถ้าน้ำมันจะไม่ระเหยเราก็สามารถดูได้นะครับสำหรับใครที่มีน้ำมันหม้อน้ำไม่ใช่น้ำมันหม้อน้ำน้ำในหม้อน้ำรั่วนะครับเตรียมเงินไว้10,000 กว่าบาทครับสำหรับใครที่พวงมาลัยสั่นนะครับก็อย่างที่ผมเรียนแจ้งในเทปก่อนหน้านี้ก็ 30,000 กว่าบาทนะครับก็เป็นหนึ่งข้อมูลนะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามนะครับวันนี้ผมก็ดูแลรถลูกไอ้เจ้าตัวเล็กนะครับก็เอาไว้เดินทางกับเขาก็พยายามที่จะดูแลให้ประหยัดงบมากที่สุดครับก็เอามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและกด Subscribe นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ